ถวายขอพระพุทธพร้อมกันตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะปุเชมา สาธุต่อไปถวายภัตตาหาร อิทังเมทานัง ปริสุทธังโหตุ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร และจตุปัจจัย
ปัจจัย
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
และจตุปัจจัย
จตุปัจจัย
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และมีญาติข้าพเจ้าด้วย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทิน พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา จงอนุโมทนาภัตตาหารและจตุปัจจัยพร้อมกันทุกคนทุกท่านเทินสาธุ
ผู้ใดโทรมาคือว่า ผู้ใดโทรมา
กิ๊กโทรมาวะ มีกิ๊กโทรมา นี่ก็คือ